สวัสดีครับทุกคนอยู่กับขุนเขานะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องจักรวาล of Ultraman เหมือนเดิมครับผม part 2นะครับผมมีน้องๆหลายคนนะครับผมบอกว่าพี่ครับพี่ครับเมื่อไหร่ part 2จะมาครับพี่ เพราะฉะนั้นนะครับผมจึงจัดให้ตามคำขอครับผมในเมื่อเรียกร้องกันมาเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยจัดให้เลยครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe นะครับผมแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ช่องของผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ๋อลืมบอกไป คลิปนี้มีลงสีด้วยครับผมจะมีลงสีเยอะกว่าคลิป part ที่แล้วนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่า part นี้ตั้งใจทำมากนะครับผมโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย let's go ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากที่เบเลียวได้ถูกขับไล่ออกจากดาวเพราะหิวแสงเบเลียวจึงได้ตกลงมาที่อุกกาบาตลูกหนึ่งและได้พบกับมนุษย์ดาวเลบัตเจ้าแห่งสัตว์ประหลาดทั้งปวงผู้อยู่เหนือกฎการควบคุมของสัตว์ประหลาดในจักรวาลเลบัตเสนอราคาว่าถ้าหากว่าเบเลียวได้รวมร่างกับเขาแล้วเบเลียวจะมีพลังที่ไร้เทียมทานเกินต้านทานเป็นอภิมหาภัยพิบัติระดับจักรวาลแถมฟรีกิก้าเบเทอร์ไลเซอร์พร้อมรับประกัน1 ล้านปีเต็มใช้จนคุ้ม เมื่อเบเลียวถูกความมืดเข้าครอบงำจึงทำให้เขากลายเป็นเบเลียวจริงๆแล้วมันคืออุลตร้าแมนแต่พอมันโดนความมืดเข้าครอบงำแล้วมันเลยตัดชื่ออุลตร้าแมนไปก็เลยกลายเป็นเบเลียวเดี๋ยวนะก็ไม่ต่างอะไรกันนี่ เมื่อเบเลียวได้รับของแถมอย่างกีก้าเบเทอร์ไลเซอร์มาแล้วเขาจึงได้เตรียมตัวบุกเดี่ยวไปดาวอุลตร้าโดยที่ไม่เกรงกลัวผู้ใดอีกต่อไปแล้วเบเลียวบุกทำลายบ้านเผากระท่อมชาวดาวอุลตร้าจนวอดวายสไตล์ตัวร้ายอุลตร้าแมนดังคำกล่าวที่ว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความมืดอันใหญ่ยิ่งลุงเบนไม่ได้กล่าวเอาไว้ในขณะที่ดาวอุลตร้ากำลังวุ่นวายเจ้าพ่ออุลตร้าก็เข้าต่อสู้กับเบเลียวแต่ก็โดนเบเลียวตบกระบาลไปคุยกับพระอินทร์ในรากมะม่วงโซฟี่ที่เห็นว่าสถานการณ์กำลังแย่จึงเข้าไปช่วยเจ้าแม่อุลตร้าและเข้าไปช่วยเจ้าพ่ออุลตร้าด้วยกัน
กระสอบทรายของแท้
ในขณะที่ทุกคนกำลังอยู่ในความสิ้นหวังจู่ๆอุลตร้าแมนคิงก็ได้ปรากฏตัวมาพร้อมกับวงแหวนเวทและ Eye of Agamotto ของเขาจับเบเลียวเอาไว้ได้ในทันท่วงทีและส่งมันเข้าส้วมอวกาศให้ไปขัดส้วมเป็นเวลา100,000 ล้านปีเพื่อเป็นการไถ่โทษอยู่มาวันหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งต้องการทำตามเบเลียวโดยเห็นว่าเบเลียวเป็นไอดอลก็เลยทำตามแต่ก็ถูกบีดอนห้ามเอาไว้และก็ส่งไปเป็นกระสอบทรายในดาว L77 หลังจากที่ถูกส่งตัวมานั้นเด็กคนนั้นก็ได้โดนจับยัดเข้าไปในชุดเกราะและเอาให้เลโอไปกระทืบให้จมคาหลายพันปีต่อมานั้นโลกก็ได้ถูกภัยคุกคามจากต่างดาวและสัตว์ประหลาดมากมายจึงต้องมีการจัดตั้งหน่วยพิทักษ์อวกาศเพื่อพิทักษ์และปกป้องไปทั่วทั้งจักรวาลโดยคนแรกที่ถูกส่งตัวไปประจำการที่โลกนั้นก็คืออุลตร้าแมนโดยอุลตร้าแมนนั้นคือพี่น้องคนที่2ในกลุ่มพี่น้องอุลตร้านั่นเองระหว่างที่อุลตร้าแมนกำลังมุ่งหน้าไปที่โลกเขาก็ตามสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งชื่อเบบิล่าซึ่งมันก็กำลังมุ่งหน้าไปที่โลกด้วยจึงทำให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างทาง พออุลตร้าแมนมาถึงที่โลกตัวเขาก็เผลอพุ่งชนเข้ากับเจ้าหน้าที่ไฮยาตะที่กำลังขับเครื่องบินจนตายคาที่ อุลตร้าแมนที่รู้สึกผิดที่ทำให้คนอื่นต้องตาย เขาจึงให้ไฮยาตะเป็นร่างสถิตของอุลตร้าแมนเพื่อต่อชีวิตให้ไฮยาตะและเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ และในตอนนี้ไฮยาตะก็ใช้อุลตร้าแมนพุ่งเข้าต่อสู้กับเบมิล่าอย่างดุเดือดเลือดพล่านหนังกระฉูดหนังไม่กระฉูดจริงหรอก ในวันสุดท้ายที่ประจำการอยู่ที่โลกนั้นอุลตร้าแมนได้พ่ายแพ้ให้กับมังกรอวกาศเซตตอนไปอย่างราบคาบ แต่สุดท้ายท้ายสุดยังไงมันก็ต้องแพ้ให้กับจรวดจิ๋วของหน่วยวิทยา ตายได้อนาถจัด และก็ต้องเป็นโซฟี่ที่พาอุลตร้าแมนกลับดาวอุลตร้า คนต่อมาที่จะมาประจำการที่โลกคนที่ 2 ก็คืออุลตร้าเซเว่น โดยก่อนที่จะไปเจ้าพ่อได้มอบอุลตร้าไอสุดยอดแว่นตาอันทรงพลังที่คนพากย์ก็ว่าไปนั่น เอาให้ร่างสถิตเป็นคนใช้เรียกออกมานั่นเอง ส่วนถ้าจะให้ถามถึงเด็กที่ชายคนนี้ไล่ออกจากดาวไปนั่นเหรอ กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งกับเพื่อนของเขากำลังปีนเขาอยู่ แต่ตัวของชายคนนั้นกำลังจะตกลงไปข้างล่าง จึงเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันเกิดขึ้น เพื่อตัดปัญหาชายคนนั้นจึงใช้ IQ 300% ตัดเชือกจนขาด ร่างของชายคนนั้นกำลังจะร่วงลงสู่พื้นช็อตนี้มีเพลงประกอบฉากด้วยเพลงมา พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ก่อนที่ร่างของชายคนนั้นจะร่วงลงมาสู่พื้นอุลตร้าเซเว่นก็เข้ามารับได้ทันท่วงทีอุลตร้าเซเว่นเห็นถึงความกล้าหาญของชายผู้นี้ตรงไหนฮะเขาจึงไม่เลือกร่างสถิตแต่จำแลงเป็นร่างมนุษย์โดยให้หน้าตาเหมือนกับชายคนนี้ซะเองเลย และฉากที่ผมชอบมากที่สุดในอุลตร้าเซเว่นก็คือตอนที่สู้กับคิงโจจนเรือจมน้ำกระจายกันไปเลย วันหนึ่งโมโรโบชิดันหรืออุลตร้าเซเว่นเกิดป่วยหนักปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้กระสับกระส่ายตาพิการตาผ้ามัวทำให้ตัวเขาไม่ทนอีกต่อไป เขาจึงมุ่งหน้าไปกำจัดสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายอย่างแพดดอนและบินหนีหายไปเลย หายไปเลย ไม่กลับมาอีกแล้ว ณดาว L77
โหยหาความรักความเมตตา